สวัสดีครับสมาชิก NC Cable TV ทุกท่านนะครับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับข่าวท้องถิ่นนะครับประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2555 นะครับเมื่อเช้านี้บางท่านที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณถนนประตูเมืองก็คงจะเห็นเรื่องของขบวนนะครับพระราชบัญขออภัยครับการแต่งตั้งนะครับเจ้าคณะจังหวัดหนองคายครับเดี๋ยวไปชมรายละเอียดในข่าวกันเลยครับไปเริ่มกันที่ประชาชนและศิษยานุศิษย์นะครับหลวงพ่อบุญเลิศสุจินโตนะครับร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 120 รูปครับและจัดขบวนอัญเชิญนะครับพระบัญชาแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดหนองคายฝ่ายธรรมยุทธ์ครับ เมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันนี้นะครับที่วัดอรัญญวาสีอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับนายอนุรักษ์ไทยตรงครับนายอำเภอท่าบ่อร่วมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็ข้าราชการพ่อค้าประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับหลายร้อยคนนะครับได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตรแก่พระสงฆ์จำนวน 120 รูปครับในพิธีต้อนรับพระบัญชาแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดหนองคายฝ่ายธรรมยุทธ์ครับพระครูกิติวรคุณครับหรือว่าพระอาจารย์บุญเลิศสุจิตโตครับเจ้าอาวาสวัดอรัญญวาสีครับเพื่อร่วมแสดงความยินดีนะครับมุทิตาสการะแด่พระคุณท่านครับ จากนั้นนะครับเวลา 9 นาฬิกาครับทางข้าราชการนะครับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนและศิษยานุศิษย์นะครับได้ร่วมกันจัดขบวนอัญเชิญพระบัญชาแต่งตั้งนะครับอัญเชิญพระยศและอัญเชิญผ้าไตรครับรอบเทศบาลเมืองท่าบ่อเพื่อให้ประชาชนชาวอำเภอท่าบ่อทั้งสองข้างทางได้ชื่นชมนะครับโดยได้เริ่มเคลื่อนขบวนนะที่บริเวณประตูเมืองท่าบ่อไปตามเส้นทางถนนสันติสุขครับผ่านตลาดสดเทศบาลเมืองท่าบ่อผ่านหน้าที่ว่าการอำเภอท่าบ่อครับและเลี้ยวซ้ายไปยังถนนนะครับจรดลสวรรค์ครับถึงสี่แยกโรงสีข้าวบุญสนองครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยจรดลสวรรค์1ครับและไปตามถนนมิตรภาพนะครับมาสิ้นสุดที่วัดอรัญญวาสีบริเวณจัดงานพิธีครับ จากนั้นนะครับพระครูกิติวรคุณนะครับหรือว่า ท่านอาจารย์บุญเลิศสุจิตโตครับพร้อมด้วยนายอนุรักษ์ไทยตรงนายอำเภอท่าบ่อครับประธานอัญเชิญพระบัญชามีนายประภาสนครภักดีนะครับนายกเทศมนตรีเมืองท่าบ่อนะครับประธานอัญเชิญพัดยศครับและพันตำรวจเอกอนุกูลดาวลอยนะครับผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรท่าบ่อนะครับเป็นประธานอัญเชิญผ้าไตรครับพร้อมด้วยข้าราชการและศิษยานุศิษย์ครับร่วมประกอบพิธีเวียนรอบอุโบสถ3รอบครับและพระครูกิติวรคุณนะครับจุดธูปเทียนนะครับพระประธานในอุโบสถก่อนที่จะประกอบพิธีต้อนรับพระบัญชาแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดหนองคายฝ่ายธรรมยุทธ์ครับ ซึ่งตลอดทั้งวันนะครับก็ได้มีผู้มีจิตศรัทธานะครับร่วมตั้งโรงทานกว่า10โรงไว้คอยบริการประชาชนและศิษยานุศิษย์ที่เลื่อมใสศรัทธาต่อหลวงพ่อบุญเลิศนะครับที่เดินทางมาร่วมพิธีดังกล่าว จำนวนหลายร้อยคนครับนะซึ่งทุกคนต่างอิ่มบุญอิ่มกุศลไปตามๆกันครับ นะฮะก็อิ่มบุญไปตามๆกันทีเดียวนะครับไปต่อกับเรื่องผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับในงานพิธีเดียวกันนะครับก็ท่านผู้ว่าก็ได้ประกอบพิธีนะครับอ่านพระบัญชาแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดหนองคายครับฝ่ายธรรมยุทธ์ครับ ที่ศาลาเทศรังสีวัดอรัญญวาสีอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับได้มีพิธีต้อนรับพระบัญชาแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดหนองคายฝ่ายธรรมยุทธ์ครับพระครูกิติวรคุณหรือว่าพระอาจารย์บุญเลิศสุจิตโตเจ้าอาวาสวัดอรัญญวาสีครับโดยมีนายวิรัตลิ้มสุวัฒน์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับอ่านพระบัญชาแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดหนองคายฝ่ายธรรมยุทธ์ครับในการนี้นะครับพระธรรมเจติยาจารย์นะครับเจ้าคณะภาค 8 ฝ่ายธรรมยุทธ์ครับ วัดพระศรีมหาธาตุกรุงเทพมหานครนะครับพระครูประหลัดธนพงศ์นะครับเลขานุการเจ้าคณะภาค 9 ฝ่ายธรรมยุทธ์ครับ วัดพระศรีมหาธาตุกรุงเทพมหานครนะครับพระครูวิสารปัญญาคุณครับเจ้าคณะอำเภอน้ำสมวัดภูนาหลวงนะครับจังหวัดอุดรธานีร่วมแสดงความยินดีครับมุทิตาสการะแด่พระคุณท่านครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนครับศิษยานุศิษย์เข้าร่วมพิธีครั้งนี้เป็นจำนวนมากครับ พระบัญชาแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดหนองคายนะครับที่ 11/2555 อาศัยอำนาจตามความในหัวข้อ 15 ครับแห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 24 ครับ พ.ศ. 2541 ว่าโดยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการครับออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์นะครับพุทธศักราช 2505 ครับแก้ไขเพิ่มเติมโดย พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ครับฉบับที่ 2 2535 และตามมติมหาเถรสมาคมนะครับในการประชุมครั้งที่ 20/2555 เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2555 นะครับจึงแต่งตั้งให้พระครูกิติวรคุณบุญเลิศนะครับฉายาสุจิตโตอายุ 65 ปีพรรษา 44 นะครับวิทยาฐานะนักธรรมเอกครับวัดอรัญญวาสีอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ ปัจจุบันมีตำแหน่งในการปกครองคณะสงฆ์ครับเป็นเจ้าคณะอำเภอท่าบ่อฝ่ายธรรมยุทธ์ครับได้รับการแต่งตั้งจากสมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชครับให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดหนองคายตามมติมหาเถรสมาคมเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2555 นะครับมีอำนาจการปกครองคณะสงฆ์ในเขตจังหวัดนะครับของตนตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 23 พุทธศักราช 2541 นะครับว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ครับ
รัฐพลบ้าน ว่านะครับพระครูอรุณปัญญาพรที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอท่าบ่อวัดสว่างธรรมาวาส เจ้าคณะอำเภอท่าบ่อนะครับท่านพระอาทิตย์ปัญญาศรีที่เกียรติรักษาการเจ้าคณะจังหวัดหนองคายและพระอาจารย์นนท์อานันโทวัดบาง ได้เรียนเชิญ ส่วนราชการนะครับ ท่าน หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถา นะครับ พอเป็นมงคล นิดหนึ่งแล้ว
นะครับไปต่อกันที่อำเภอศรีเชียงใหม่ครับนาร่วมก่อสร้างพระบรมรูปรัชกาลที่5ครับและประกอบพิธีบวงสรวงนะครับและอัญเชิญดวงวิญญาณเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจครับรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณครับ เมื่อเวลา 10:19 น.วันนี้นะครับที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนายนิคมครับสิริสิงห์สังชัยครับนายอำเภอศรีเชียงใหม่เป็นประธานประกอบพิธีอัญเชิญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 5 ขึ้นประดิษฐานณแท่นประดิษฐานครับพระบรมราชานุสาวรีย์ครับหน้าที่ว่าการอำเภอศรีเชียงใหม่ ซึ่งได้ทำการก่อสร้างแท่นประดิษฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและมีพิธีอัญเชิญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับโดยมีข้าราชการนะครับพ่อค้าประชาชนชาวอำเภอศรีเชียงใหม่และประสบนิกรทุกหมู่เหล่านะครับผู้มีความจงรักภักดีในสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อพระมหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับได้พร้อมกันนะครับพร้อมใจก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์นะพระปิยมหาราชนะครับบริเวณหน้าอาคารที่ว่าการอำเภอศรีเชียงใหม่ครับที่ต้องการให้มีพระบรมรูปนะครับของรัชกาลที่ 5 เป็นที่สักการะบูชาในยึดเหนี่ยวทางจิตใจครับและเป็นสัญลักษณ์นะครับความจงรักภักดีของประชาชนปลูกฝังให้ประชาชนรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ครับโดยเริ่มพิธีดำเนินการนะครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาครับประกอบพิธีบวงสรวงและอัญเชิญดวงวิญญาณนะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับมีพิธีพราหมณ์ครับกล่าวองค์การถวายเครื่องบวงสรวงสังเวยครับมีพิธีทางศาสนาพุทธนะครับพระสงฆ์10 รูปนะครับสวดเจริญชัยมงคลคาถาครับ พระบรมรูปพระราชานุสาวรีย์นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทำการปั้นนะครับหล่อด้วยกลุ่มช่างฝีมือประติมากรรมครับจากร้านเจริญชัยการช่างครับย่านเสาชิงช้ากรุงเทพมหานครครับมีขนาดของพระองค์สูง 200 เซนติเมตรครับฉลองพระองค์นะครับในชุดจอมพลทหารบกเต็มพระยศครับในอริยบททรงยืนพักนะครับพระหัตถ์ขวาทรงถือม้วยกระดาษครับ ซึ่งพระบรมรูปนี้นะครับดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2555 ครับและเสร็จสิ้นบริบูรณ์เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2555 โดยใช้งบประมาณสร้างดำเนินการทั้งสิ้น 280,000 บาทครับ
พร้อมเด้อนั่งแล้วโอ้ยพ่อออกแม่ออกพ่อขาวแม่ขาว พ่อขึ้นมานะครับวันนี้เราได้มาสร้างรูปเหมือนของพ่อของเราที่เราได้สักการะบูชาที่เราให้ความเคารพ ทุกพระองค์มหากษัตราธิราชเจ้าทุกยุคทุกสมัย
เป็นที่ปลื้มใจกับชาวศรีเชียงใหม่นะครับที่มีที่สักการะบูชาเป็นที่ยึดเหนี่ยวของประชาชนนะครับไปที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับวิทยาเขตหนองคายจัดโครงการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีครับ ของท้องถิ่นนะครับเพื่ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอันดีให้คงอยู่คู่สังคมไทยครับ ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตหนองคายอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ เจ้าคุณโสพลวิหารการครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตหนองคายครับจัดโครงการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นครับเพื่ออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมดีอันดีนะครับให้คงอยู่คู่สังคมไทยครับ นอกจากภารกิจของมหาวิทยาลัยนะครับที่เน้นการจัดการศึกษาพัฒนาองค์ความรู้นะครับบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่นะครับนำไปสู่การพัฒนาจิตใจคนในสังคมให้เกิดสันติสุขอย่างยั่งยืนแล้วนะครับยังส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นอันเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับให้อยู่คู่กับสังคมไทยเพื่อให้เด็กและเยาวชนนะครับห่างไกลยาเสพติดครับ ในงานนะครับได้จัดให้มีการแข่งขันประกวดร้องสรพัญญะครับประกวดเดี่ยวพิณครับประกวดเดี่ยวแคน ผู้ที่สนใจนะครับส่งเข้าร่วมประกวดนะครับทั้งประชาชนทั่วไปและเด็กเยาวชนครับนอกจากนี้นะครับยังมีโรงทานไว้คอยบริการอาหารและเครื่องดื่มต่างๆตลอดทั้งวันนะครับไว้บริการแก่ผู้ที่เข้ามาร่วมงานที่เดินทางมาร่วมจำนวนมากครับ กับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์นะครับก็จัดงานดีๆสู่สังคมไทยแบบนี้ตลอดเลยนะครับก็ขอร่วมอนุโมทนาด้วยเช่นกันนะครับก่อนจบข่าวฝากนิดนึงนะครับเรื่องของประเพณีการแข่งเรือที่ใกล้เข้ามาแล้วกับเทศบาลเมืองท่าบ่อฝากด้วยนะครับสำหรับวันที่ 8 ถึงวันที่ 14 นะครับกับการแข่งขันเรือยาวเทศบาลเมืองท่าบ่อนะครับร่วมแข่งขันในวันที่ 13 นะครับและ 14 นะครับเป็นประเภทเรือ 12 ฝีพายนะครับแล้วก็ 55 ฝีพายนะครับเรือที่เข้าร่วมการแข่งขันก็ติดต่อได้ที่เทศบาลเมืองท่าบ่อเลยนะครับต่อจากงานเทศบาลท่าบ่อครับไปรวมกันที่เทศบาลโพนสากับการแข่งขันเรือยาวพระราชทานนะครับก็เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 18 นะครับถึง 21 ตุลาคมนี้เช่นกันนะครับวันที่ 18 19 20 ก็เป็นเทศกาลถนนอาหารของดีบ้านพลสาครับส่วนวันที่ 21 นะครับเป็นงานแข่งขันเรือพระราชทานนะครับสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันที่ 21 ประเภท 55 ฝีพายครับฝากกันด้วยนะครับท่องเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้นะครับผมปรเมศ เหมังและทีมข่าว NC News ต้องขอลาไปก่อนนะครับจบข่าวประจำวันนี้สวัสดีครับ